ฮัลโหลทุกคนวันนี้จะพาไปเล่นสกีนะคะ ก็สกีรีสอร์ทเนี้ยจ๋าไม่เคยไปนะคะ มันจะอยู่ใกล้กับเมืองทรัคกี้เนาะชื่อว่า Boreal Mountain นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ส่วนวันนี้นะคะก็จะเป็น one day trip ของจ๋าเนาะเราไปเช้าแล้วก็กลับค่ำๆนะคะ ที่จ๋าเลือกมาเมืองนี้คือหนึ่งจ๋าไม่เคยมาที่สกีรีสอร์ทนี้นะคะสองมันอยู่ใกล้กับเมืองทรัคกี้เนาะซึ่งแบบเรามีร้านอาหารที่เราชอบก็คือแบบถ้าเล่นสกีเสร็จเหนื่อยๆเราก็จะแบบมากินข้าวกันแล้วก็ขับรถกลับบ้านยาวๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ รถก็จะเยอะเป็นพิเศษนิดนึง เหลืออีกประมาณ สิบห้า นาทีเราจะถึงที่สกีรีสอร์ทแล้วนะคะ ทุกคนดูหิมะข้างทางแบบสูงมากเลยอะค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่แบบตอนพายุหิมะลงนะคะ ดูสิ สูงมาก เป็นกำแพงขึ้นไปเลยอะ โอ้โห ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะ อีกสองนาทีจ้า
พอเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นโกดังใหญ่ๆ ข้างในนะคะ เขาทำเป็น indoor activity นะคะสำหรับเล่นสเก็ตบอร์ด สกูตเตอร์ หรือว่าจักรยานนะคะ ก็จะเป็นลานให้เล่นแบบนี้เลย ส่วนอีกด้านนะคะ ก็จะทำเป็นพื้นที่เด็กเล่นของเด็กๆค่ะ จะไม่แน่ใจนะคะว่าแบบเขารับฝากเด็กหรือเปล่า แบบพ่อแม่ไปสกีแล้วก็ฝากเด็กๆเล่นที่นี่นะคะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเอาตั๋วเล่นกันก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องจองออนไลน์นะคะ แล้วก็มาเอาที่นี่
วิธีมารับบัตรนะคะ ง่ายมากเลย เราก็แค่เอาบาร์โค้ดจากที่เราซื้อ ticket ออนไลน์นะคะ ไปสแกนแล้วก็ได้บัตรออกมาแบบนี้เลย แป๊บเดียวค่ะ ส่วนราคาค่าตั๋วกับค่าเช่าอุปกรณ์นะคะ รวมแล้วคนละ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผนที่ของสกีรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ ซึ่งสกีรีสอร์ทตรงนี้นะคะจะเล็กมากเลย แต่ข้อดีก็คือว่าเขาเปิดถึงดึกนะคะ เนี่ยแต่บางจุดนะคะที่เห็นอยู่อ่ะหลังสี่โมงเย็นเขาก็ปิดไม่ให้ไปแล้วนะคะ ก็จะลงได้แต่ลานข้างหน้าตรงๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่วางอุปกรณ์ของคนที่เขาพักเบรกไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำนะคะ นี่เห็นไหมข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารเป็นบาร์นะคะ
เราไปต่อแถวเอาสกีนะคะ เพราะว่าจ๋าเช่าเนาะไม่ได้ซื้อ เขาก็ให้อันนี้มา ก็รอประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ กว่าจะได้เช่าสกีแล้วไปเล่น ก็เลยมานั่งรอที่บาร์นะคะ ก็ได้เล่นสกีก็เมาพอดีนะจ้า <laughs> ที่บาร์นะคะก็จะมีขายเบียร์ขายค็อกเทลนะคะ ก็ถ้าจะซื้ออาหารต้องเดินออกไปซื้อข้างนอกเอง right แล้วก็คงจะเมาอ่ะ เมาแล้วก็แบบไปเล่น แต่ที่นี่ดีอย่างเขาปิดสองทุ่มเนาะ แล้วก็สกีได้จนถึงสองทุ่มเลยนะคะ ข้อดีนะคะก็คือว่าถูกแล้วก็ใกล้ ใกล้ที่เราอยู่นะคะ แค่นั้นเอง เราก็เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ ก็ไม่ไม่แย่ค่ะ Not the end of the world.
Yeah, because we have beer.
ตอนนี้เราใกล้จะได้อุปกรณ์แล้วนะคะ ไปดูห้องอุปกรณ์กัน
บรรยากาศก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ พอถึงคิวเรานะคะ เราก็แจ้งพนักงานแค่ไซส์รองเท้าแล้วก็ความสูงของเรานะคะ เขาก็จะไปหาอุปกรณ์มาให้เราค่ะ จากนั้นเราก็ใส่รองเท้าสกีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมลุยเลย เรียบร้อยกว่าจะได้สองชั่วโมงจ้า
Go ahead, baby. Go. Bye.
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งสกีลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วเดี๋ยวเล่นสกีไถลงมานะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
Mm.
พอเราได้นั่งสกีลิฟต์แล้วนะคะ ให้เราโยกบาร์ข้างบนนะคะ ลงมาแบบนี้กันตกนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะว่าบางจุดนะคะ หรือบางสกีรีสอร์ทเนาะ ภูเขาสูงมากๆ สูงชันเลยนะคะ ก็อันนี้จะช่วย save เราได้ระดับหนึ่งค่ะ
Look at the airplane, baby. Look cool.
Oh yeah, I saw.
Sorry. Take it easy. Confidence, baby.
<laughs> Honey, this is confident fall.
Be strong. Oh, shit. <laughs>
Confident, baby.
Ah.
Shit, your back gonna hold.
Ah, my hand gonna hurt. Ah.
You gotta take your watch off.
No, it's okay, baby. Come on.
Are you okay? <laughs> How come you fall?
Yeah. Cause I focus on you. Come on, let's go.
You got it, baby.
Yeah, look very beautiful.
Yeah. Make sure you get off. Go go somewhat straight, okay?
Okay.
Good.
<laughs> I super wanna try that jump.
<laughs> Good job, baby.
I just jump before.
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ สกีรีสอร์ทที่นี่ก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วเนาะที่เนี่ยเปิดถึงสองทุ่มนะคะ คือแบบมันก็เป็น moment ใหม่เนาะซึ่งปกติสกีรีสอร์ทเขาจะปิดตอนสี่โมงแต่ที่เนี่ยปิดตอนสองทุ่มมันก็จะเห็นแบบท้องฟ้าสวยๆดูวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ท้องฟ้าก็จะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ คือสวยมาก เห็นไหม สวยมากตอนนี้คือเราอยู่สูงสุดของภูเขานะคะ ก็แบบ โอ้ สวยจังเลยวิวพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ ประสบการณ์ใหม่นะคะ ไม่เคยมาสกีแล้วเจอพระอาทิตย์ตกดิน แวะจิบเครื่องชูกำลังนิดนึงนะคะ เราจะไปต่ออีกสองสามรอบแล้วเราค่อยไปร้านอาหารกันนะคะ
Still good job though, baby.
ตอนนี้มืดแล้วนะคะ หนาวมากเลย หนาวมาก เดี๋ยวจะเล่นอีกสักรอบสองรอบ เดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วค่ะ
เขาตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เก่งแล้วเขาไว้ฝึกกระโดดหรือฝึกทำทริคกันเนาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
ตอนนี้นะคะลิฟต์มันหยุดเพราะว่าน่าจะมีคนหกล้มข้างบนนะคะ เขาก็เลยแบบต้องหยุดทุกอย่างหยุด ต้องช่วยเหลือคนที่หล่นออกจากลิฟต์ก่อนนะคะ
Now go again.
ตอนนี้ไปละหนาว Can you say หนาว
Now?
Yeah, หนาว
What does that mean?
Cold.
Cold?
น่าจะรอบสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วนะคะ มืดแล้วยิ่งมืดก็ยิ่งหนาว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วค่ะ Let's go.
Bye.
โอ้ย freezing.
เล่นสกีเสร็จแล้วนะคะ มาแวะกินข้าวก่อนเรากลับบ้านเนาะ วันนี้จ๋าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย